เรือนแสงนะครับนะยามกลางคืนจะเปิดไฟเรือนแสงอยู่ที่นี่เนาะบ่าวปีเตอร์ก็ถ่ายให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะตอนกลางคืนนะครับ ก็มีรถไฟนะครับผม นี่นะครับผมนะ ว้าวพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวปีเตอร์นะครับเนาะชมบรรยากาศอยู่ ถนนเมืองไทยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับถนนฟุตบาท อันนี้ก็เป็นถนนฟุตบาทเมืองไทยพี่น้องเอ้ยสวยงามมากๆนะครับเนาะ นี่ก็วิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ สาวต่างชาตินะครับเนาะ โอ้โหพี่น้อง อยากให้รับชมนำกันเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องเบิ้งถนนบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว้าว อยากให้มาชมบรรยากาศนำกันเนาะ ไปรับชมกันเลยครับ ริมถนนก็ปลูกต้นไม้นะครับผมเนาะ ริมถนนก็ปลูกต้นไม้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยขนาดนี้นะครับนะ อ่า ก็มีเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ ชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย ว้าว บ่าวปีเตอร์ก็ ย่างไวแน่เนาะก็กันสั่น โทรศัพท์มันจับกันสั่นบ่ได้นะครับเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับผมนะช่องนนทรี ว้าว นี่คุณยายชมนำกันนะครับนะ เป็นตึกนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ ทางฟุตบาทนี่ก็มีจักรยานนะครับเนาะ จอดให้เช่านะครับผมนะ เพราะว่าปั่นได้นะครับผม สถานที่แห่งนี้ ก็มีชาวจีนเนาะชาวต่างชาตินะครับผม ว้าว นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟช่องนนทรีนะครับ ว้าว ริมถนนก็ขายกับข้าวเนาะขายลูกชิ้นทอดนะ พี่น้องครับ ว้าว ก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับนะ โอ้โห มาเบิ่งเอาพี่น้องถนนฟุตบาทของเมืองไทยเนาะ ก็มีชาวต่างชาติเดินออกกำลังกายเดินเล่นเดินชม สถานที่แห่งนี้นะครับ กับสกายวอล์ก สวยมากๆโอ้พี่น้องสกายวอล์กไหม ก็ตึกด้วยนะครับผมนะ โอ้ ครับวันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม แยกวิยุวิทยุ นี่นะ มาเบิ่งฟังนี่พี่น้องอ๋อตึกแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ตอนนี้บาวบาวปีเตอร์ก็ย่างเนาะ หันใจบ่ทันไหม เมื่อย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ภาพบนนี้ก็ อ๋อเบิ่งพี่น้องตึกแล้วก็รถเนาะ ความสวยงามเนี่ยพี่น้อง อ๋อ อันนี้มาฮอดสกายวอล์ก ไอ้ ไฟ เรือนแสงนะครับนะยามกลางคืนจะเปิดไฟเรือนแสงอยู่ที่นี่เนาะบาร์ปีเตอร์ก็ถ่ายให้เบิ่งให้พี่ให้น้อยเบิ่งเลยเนาะตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้รับชมกลางเว้นนะครับเนาะ ก็มีรถไฟนะครับผม นี่นะครับผมนะ ว้าวพี่น้อง นี่ชมบรรยากาศเมืองไทยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า บาร์ปีเตอร์เหมือนเนาะเห็นตัวจริงเลยอึ้งมากเลยนะ เห็นในเห็นในโทรทัศน์เนาะครับพี่น้อง เห็นในโทรทัศน์กับทีวีเนาะ บรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ มาสัมผัสด้วยตัวเองโอ้โหพี่น้องอึ้งมากๆเลยทึ่งมากเลยครับผม บาร์ปีเตอร์ทึ่งมากๆเลย เห็นตัวจริงว้าว เป็นตึกเมืองไทยเนาะ นี่พี่น้องมาเบิ้ง คิงพาวเวอร์มหานครพี่น้อง โอ้โห เห็นใกล้ๆใหญ่มากเลยพี่น้องใหญ่จริงเนาะ ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย อ่า อีกฝั่งนี้เนาะครับเนาะ กลางคืนก็วิวสวยนะครับเนาะ นี่พี่น้อง เบิ่งตึกพี่น้องครับผม ป๊าดพี่น้องเอ๋ย โอ้โห สกายวอล์กแห่งนี้ ตอนกลางคืนนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆนะครับนะ เพราะว่าจะมีไฟ จะมีไฟนะครับเนาะ มีไฟ หลอด แอล อี ดี แสงสีเนาะไฟสกายวอล์กเรือนแสงนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โหโครงสร้างพี่น้อง สวยจริงๆ นี่นะครับ กลางคืนสวยมากๆนะครับผมนะจะเป็นสกายวอล์กเรือนแสงนะครับผม อันนี้มาถ่ายให้พี่ให้น้องให้เบิ่งตอนกลางวันเนาะครับเนาะกลางเว้นเนาะครับ ว้าว โครงสร้างแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่เหล็กล้วนๆเด้อพี่น้องครับ ทนทานมหาศาลมากๆเลยนะนี่นะ สุดยอดระดับที่ฝีมือของคนไทยเนาะ เก่งมากๆเลยครับผมสุดยอด นี่สกายวอล์กเรือนแสงนะพี่น้อง นี่จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับนะ ว้าว
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สบายดีและสวัสดีครับ ไปรับชมคลิปต่อไปครับ
นี่พี่น้องมีรถไฟ บี ที เอส เนาะ